くるくるくるりん。
Here we go! Let's go gambling!
โลที่40
เอ๊ะ
Oh, dang it.
โลที่50
Up down.
ก็ดิไอ้คำเชิญจาก
Oh, dang it.
เลือกหรือยัง
อ๋อเลือกไปแล้วครับ
Up down here.
50
นี่ค่ะ60
10แล้ว
Oh, dang it.
พี่มารัวเหลือเกิน
ไหนว่าโมเจ
เอ้ยทองแล้วว่ะจะเป็นเลทหรือจะตรงหน้าตู้
เป็นโมเจอ
โม่เฉอ
แพ็คสี่ดาว
มันออกยากเลย
อาเซนบีแมน
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหลุดเลย
โมเจอ
เหี้ยเอ้ย
มาเร็วเหลือเกิน
เออ6 7 4โล
เฮ้ยเผื่อเบิ้ล
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
เพราะว่าเอิญไม่บนผม
ไม่บนไม่บนไอ้เหี้ยไม่ปลาไม่แก้บนมาเลยอุ้ยผมสักทีอ่ะไม่บนต่อละ
เออไม่บนผม
สิ คุณไม่แก้บน
เฮ้ยโมเจอ
ป่าไปเข้ามาเรียกแบบมาให้ไปหาผู้ชาย
ยี่อู้เหี้ยอะไร
เหี้ยมีจริง
ไม่หมดเจอ
ไอ้ขึง
คุณต้องดูอภินิหารกดไปแล้ว
อุ้ย30ออกเลยว่ะ เร็วจัดเลย
เร็วมาเร็ว
กดไป30ได้เลย
ตู้ตั้ง70เลยนะ
หัวรักเอิญไว้
เจอเลยโมเจอ
หัวเจอเยอะ
เอิญยิ้มแบบขอบปากฉีกไปถึงรูหูเลย
โอ้โหมันยังยิ้มไม่ได้ดิไรโคนต่อดิเออ
เอ๋
อุ้ยคนโคนมาแล้ว
เซฟก่อนแป๊บนึง
เบิ้ลนะเบิ้ล
เฮ้ยถ้ามันเบิ้ลจริงเบิ้ลแล้วเบิ้ลหรอก
เบิ้ลแบบซ้อมอะเบิ้ลแบบซ้อม
โห
เบิ้ลแบบ700ของซ้อม
แบบเขาอะไร
อันนี้ไม่เบิ้ลอันนี้ไม่เบิ้ลว่าไม่บน
ไม่บน
บนทำไมก่อนพี่แก้บนมาริอุนให้ผมหรือยัง
แล้ว
เออพี่แก้บนมาริอุนให้ผมหรือยังเออเคยกดอะไรโคนต่อยวะ
Oh shit. Here we go again.
นานแล้ววะ
กดต่อไปวะ
แป๊บนึงดูก่อนนานหรือยัง
การละครั้งหนึ่งนะ
โอ้โหการละครั้งหนึ่งนานแล้ว
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อ3 โลที่แล้ว
ล่าสุด
ยาก
ไปเลยเรารวดเร็วอุ้ยเชียใครดิ
เฮ้ย
ทีนี้คอกันดีนะลุงพูดไม่หยุด
20แล้ว
เฮ้ย
30
เย้
40
ดูดิจะหลุดจากวงจรคนบาปได้ไหม
40ยังไม่ออกอีก
เย่
40
จริงเหรอ
50
ไหน
เป็นของเขานะ
ต้องกดอ่ะ
50แล้วนะ
อยากได้ยีโฮจะมาเล่นกับไอโฟน
60
โม่เจอเหรอ
ยังไม่มาอีก
ที่เทมคอร์สปะ
ใช่คนที่มีเทมอุปกรณ์
60 70ออกได้แล้ว เออ
เออ
ออกเลย สองอัน
บาปไหม
ไม่บาปเอิญคนหน้าหีไม่ได้
ไอ้เหี้ย โดนด่า
くるくるくるりん
เหมือนจะดี
หาวีสอง
เหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย
เฮ้ยไม่หลุดว่ะ
เฮ้ยไม่บาปมา
เออไม่บาปป้าป้าป้าไป E2 ต่อไหม
บอกแล้วมันไม่บาป
แล้วซันเดย์อีกแล้วเหรอ
รู้สึกรักกันเหลือเกิน
ไอ้กดต่อ E 2 E 2
แป๊บนึงแป๊บนึง
อีสองอีสองอี
แป๊บนึงแป๊บนึงแคปก่อนแคปก่อนแคปไว้ก่อน เอ้ยแคปผิดอันไม่ใช่ มันต้องนิวดิ
เราอะหากินตามกฎทางนี้ไม่ได้เลย เอามาสักคน
อะไรก่อนปล้นเมาส์กูไปแล้วไม่ใช่เหรอปล้นตังค่าเมาส์ไปแล้วไม่ใช่เหรอเรา
ยังไม่ได้เลย
เออ
อะไรนะไหม
ใครคือ
ไอ้ฉากที่แกลง
แป๊บหนึ่งนะ มัน14,000มันเหลืออีกกี่โลวะ
เล่นใช่ไหม
14,000 70อันนี้70
ปิดบีจีอ่ะ
90
คุณลงสีไปแล้วพอเปิดบีจีไอ้เหี้ยสีเดียวกันกับบีจีเลย
โอ้
ยังไม่เคย
โอ้ my
ขอสองซองเลยได้ไหม
สีเดียวกันกับบีจีเลย
Oh, dang it.
ที่เขากำหมัดไอ้เนี่ยไม่เอา
20
จำแบบนี้
Oh, dang it.
30
อาโบ
ยัง 40อือหือหุย40
อุ้ยอุ้ยอุ้ย40ว่ะ
ขอไม่หลุดได้ไหมพี่ครับไม่หลุดได้ไหม ขอไม่หลุดได้ไหม
มันพลังแห่งกัญชา
พลังแข่งกัน
ขอ ไม่หลุด วันนี้หนูซวยมาทั้งวันแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
โบเนีย
โอ้โห
กาเอาลูกเรียกดเลยที่ไง
เออ
จะออกเร็วนะ
หุย
ใช่ไหมเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
หุย หุยหุยเหี้ย
ไงล่ะ
นี่มัน triple ลม
อ๋อแต่เออผมต้องกดต่อดีกว่า
double ลม
เออ double ลง
เป็นลม
ผมได้แล้ว100
เดี๋ยว
เดี๋ยว บอกกูไม่ได้บน
กูไม่ได้บน
เออ
<laughs> แกบนมาริอุสให้กูก่อนมึงอะบนมาริอุสกูอะเมื่อไหร่จะได้
ได้ กูวาดเลยเอามา100
Let's go gambling!
อันนี้ว่า
นี่ขาดอีกคนนึง
เออขาดอีกคนนึงพี่ครับขออีกคนนึง
หนึ่งให้ไปจ่าย
เออจ่ายแล้วคอมมิชชั่นอะเออจ่ายเลย
เออ
จ่ายเพิ่ม
จ่ายมาจะครึ่งปีเลย
20แล้ว
เหมือนโอเวอร์โดส
30 30
โอเวอร์โดสมาจ่ายจนจะเป็น
30
เออเป็นตั้ง4 ล้าน
ใน30
30 40ออกเลยเถอะ
เวลาเดี๋ยวตอนเย็นมาไปยืมตังค์มา
50 50มา50พี่50
จะไปจ่ายของเล็กน้อย
50
ยืมตังค์กูจะไปจ่ายค่าของมึง
60แล้ว
ไม่ยืมเอาคืนวันที่5 ดิ
60 แล้ว
มึงจะไปกรุงเทพวันไหน
อุ้ย
วันที่12
นู่นน่ะ
พี่ออกเถอะเจซีแล้วหนูไม่มีแล้ว เชี่ยเอ้ยเจซียังไม่ออก เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> เจซีแล้วยังไม่ออกเลย
เฮ้ยได้อีกโลนึงก่อนโล ไม่ได้2 โล
เออ
Here we go!
ออกไหม ไม่เอ้ยไม่ออกโอ้เจอ
เฮ้ยโคตรเจอ
โมเจอมาบ่อยขนาดนี้
เจอเลย
คล้ายคลึงกันมากถึงปานกลาง
เออหมดตัวยังไม่มีอะไรโผล่มา
เดี๋ยว
ขอ
ขออีกได้ไหมครับ
ดีไหม
จริง
โอ้ยยัง
แต่ไม่มีทีมเล่นยังไม่ได้ปั้นทีม
โอ้ย
ข้าว706 ตัว
เฮ้ยไปเอาตัววิว
กล่อง
A few minutes later.
อะไรอ๋ออาชามีอยู่แล้ว
Backside, backside. Nice.
เดี๋ยวกดเอาแต้มเกลือก่อน
Maybe from B.
เกลือและแต้มเกลือสักคน
ไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยวู้ฮู้
มาได้แต้มเกลือร้อย
Let's go gambling!
ปลากระป๋อง
อุ้ยทองแล้ว
เฮ้ยนัว
ขอปัญญา ปัญญา ขอตรงเลย ขอตรงเลยขอตรงเลย
ออกเจ็ดเท่าไหร่73
ไม่รู้เจ็ดเท่าไหร่ครับ ไม่ได้นับโตเลย
เป็นอุ้ย
เย้อาจารย์อีกสองแล้ว
เอาว่ะ
เย้
สองเรียบร้อยปิดอยู่
กิจจบแล้วครับจะจบแล้ว หมดตัวแล้วเหมือนกัน
หมดเอานี้โม
เดี๋ยว
โอ้ E6อันนั้นกูต้องรวยเท่าไหร่อ่ะ กูต้องมีเงินสักกี่ล้านนะ
นี่เอา E6 เอิญก็ได้
ตั้งแต่วันนี้ถึงชาติ
เออ ถ้าพรุ่งนี้ถูกหวย
วอลเปอร์คนรวย
เออ ถ้าพรุ่งนี้ถูกหวยกูเติมละ
วันที่สองเนี่ย
เออ หวยออกวันไหนวะที่สองอะ
พรุ่งนี้วันอะไรเนี่ย
นี่ลืมไปเลยหวยออกวันอะไร วันแรงงาน ถูกหวย ดีครับ
เราเรือเรา
มีความสุขเหลือเกิน
That's for me the thing.
ไอ้
อุ้ยดูได้แล้ว
เออฟันลิลิกยังไงดีวะฟาร์มทุกเซต
ไม่ได้
อะไรนะ อะไรนะเออน้อย
ซีรีส์
เซตเลยเออผมซามทุกเซตมาแล้วครับ แต่ไม่ได้เซตอะไรดีๆเลย